ป้าทำ
อ่าเหมือนที่ป๊าป๊าทำให้ใช่
โอเคแล้วใช่ไหม
แล้วเก่งลูกเก่ง
ฮะ
อะไรนะ ผมทั้งนั้นเลย
เมื่อเช้าเห็นแปะป้ายว่าโค้ช
อ๋อแสดงว่ามันไอ้ลมพัดลมพัด
กลางวัน
เอาล่ะ
ลมพัดปิดเนี่ย
ตอนเที่ยงนะ
ลำ
มีทั้งสอง
ประมาณเที่ยงกว่า
พัด
อ๋อ
ใช่บางที
ต่อ
ๆอ๋อมันชอบไอ้นี่เหรอ
ลมมัน ลมมันตีมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอก
อ๋อ
อ๋อ เราก็เออเราก็ขำ
โทรมาดีกว่าโทรมาตอนนี้ผม
อืม
แล้วให้
ตรงมา
เดอะ
แล้วให้ออยถาม
รู้เปล่าว่าเมื่อคืนมีกระชากสร้อยอ่ะ
เห็นเขาพูดกันอยู่
อ๋อรู้รู้รู้
ผมนี่ผมเลยปิดปิดประตูไม่ให้ใคร
อ๋อ
เขาชอบตรงไหนตรงนี้เหรอ
เข้าแล้ว นู่น ไอ้สามแยกที่จะเลี้ยวขึ้นสะพานเนี่ยมันมืดตอนตรงนั้นอ่ะทุ่มนึงอะ
อ๋อสามแยก
อ๋อสะพานตรงนู้นก่อนที่จะเข้ามาจากวัดตะกะมานะ
สะพานเนี้ยสะพานเนี้ยแต่ว่าเราต้องเลี้ยวก่อนถูกไหมพอเราลงสะพานแล้วจะเลี้ยวถูกไหม
อืม
อ่าอ่า
ที่เราจะมาขึ้นสะพานเนี้ย
อืม
เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงตรงเนี้ย
อ๋อ สามแยกตรงนั้นอ่ะ
อืมเราก็สามแยกไหนว่าสามแยกทุกที่เลย <laughs> ดึก
ทุ่มหนึ่ง
เย็นเย็นทุ่ม
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จลูกยังไม่เสร็จ
ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยหล่อๆเลยโอ้ยพาวินหล่อๆเลย ว้าวเดี๋ยวพาวินไปโรงเรียนครูบอกว่าโอ้โหพี่ภาวินตัดผมหล่อจังเลย
ให้น้องเอด้าด้วย
น้องไอด้าหลับแล้วลูก ภาวินอยู่เฉยๆภาวินมองที่นู้นมองที่นู้นมองตัวเองอยู่ตรงนู้นเห็นไหมภาวินเห็นหล่อๆไหม ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อืมภาวินเก่งจังเลย
นู่นไง
โอ้ยร้องไห้แล้วเอก ง่วง
ง่วง
ตาไหล
ไม่เป็นไรลงไม่เป็นไร เดี๋ยวเสร็จแล้วแป๊บนึง
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับ คนเก่งมาเดี๋ยวมามาช่วยมามาช่วย ไม่เป็นไรลูกผมนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวไปอาบน้ำ ใกล้เสร็จแล้วโอ้ยเก่งเก่งเก่ง พาวินไม่ต้องหันลูกพาวินดูตรงนู้นน่ะน่ะเห็นไหมโอ้สเปรย์อะสเปรย์อะ เย็นเย็นเย็นเลยเย็นเลย เย็นป่ะเย็นป่ะ
เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วใช่โอ้ผมสั้นเลยโอ้ยน่ารัก เออข้างหน้าสั้นๆเลย
ผมสั้นเลย เดี๋ยวต่อไปตามป๊าป๊า
ว้าว ป๊าป๊าตัดหรือเปล่า
วางไว้ก่อน
ป๊าป๊าไม่ตัดป๊าป๊าสั้นแล้ว ผมพาวินยาวลูกป๊าป๊าไม่ตัด โอ้โห หล่อจังเลย อืมเก่งมากภาวินเก่งมากลูก
ไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บเก่งจังเลยลูก พี่ภาวินเก่ง
อืม
พี่ภาวินเก่งมาก ไม่เจ็บเลยเห็นไหมไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวไม่เป็นไร
ไม่น่ากลัว
อืมไม่น่ากลัว
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยภาวินภาวินภาวินอยู่เฉยๆ
อย่าหาเทลอย่า
แถมลายให้แล้วเนี่ยแถมลายให้แล้วเนี่ย
ลูกอยู่เฉยๆหรอโดนแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆเสร็จแล้วอยู่เฉยๆภาวินมองตรงโน้นมองตรงโน้นมองตัวเองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เสร็จไหมจะเสร็จแล้วหรอ
เห็นไหม เห็นไหมเออเก่ง อยู่เฉยๆค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร โอ้ ได้แล้วลูกโอ้ยภาวินเดี๋ยวเสียลูกเดี๋ยวเสีย ว้าวหล่อจังเลย ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ มาดูมาดู
อันนี้เป็นทำเดี๋ยวทำเป็นสองขีดให้ได้ไหม
อ่าได้ได้ได้
อ่าได้ได้
แก้ไป
อ่ะ เมื่อกี้แหว่งไปหน่อยครับสะบัดหัว สายฟ้าเหรอ อ๋อ
โอเค ก้มหน่อยลูก
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วลูกเฉยๆลูกเสร็จแล้วลูก
โอเค
ไม่เป็นไร
มือที่ป๊าป๊า
โอ้ หล่อจังเลย
โอเคไหมโอเคไหม
เออ โอเคแล
เสร็จแล้ว
้ว
น่าเรียบ